โอ้ฟ้าวันอาทิตย์ ดูสดใสสวยงามนะครับ แจ่มสว่าง เป็นสีคราม โอ้เจอรอยแตกไหม
ไหนดูสิ
พี่เกียรติ จุด
แตกมีนู่นไง
เหรอ
ที่ไม้ตกใส่ไง
แต่จุดวาล์วอยู่เพเหรอ
ยังนะเดี๋ยวจุดวาล์ววาล์ว
หาวาล์วก่อนนะ อ๋อเจอท่านกรรมการ
วาล์ววาล์วใหญ่มันปิดไม่ได้
ขอขออนุญาตคลิปไลฟ์ด้วยท่าน
ว่า
อาจารย์ครับ
วาล์วใหญ่มันปิดไม่ได้
นานๆเจอกัน
เออแน่นะ
ต้องปิดวาล์วเล็กเนาะ
ครับพวกเดี๋ยวก่อน
เนี่ย ผมจะได้รู้วาล์วด้วยเพราะว่าผมก็ทำงานอยู่โซนนี้ไง
เออเขาจะได้ แม่นแม่น
เผื่อเราเออเป็นเจอปัญหาเนาะจะได้แก้เบื้องต้นก่อนเดี๋ยว
เออ
ขออนุญาตทราบจุดวาล์วด้วย
วาล์วตัวใหญ่นี่ปิด
เออ เนาะ ปิดตัวใหญ่มันก็เดือดร้อนไปหมดเนาะ
น่ากาปิดไปทั่วเลย
เออมันใช่ใช่
เดี๋ยวก่อนนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวขอดูวาล์วกับเพื่อนหน่อย จะได้รู้เนาะเกิดเราทำงานทำนั่นทำสวนเออแตกจะได้
อืม
แก้ไขเบื้องต้น เซฟน้ำไว้เนาะ
ไม้มันตกใส่ไง
เออเพิ่นตัดกิ่งลำไยก็ได้ยินเสียง ท่านกรรมการท่านมาชมมาดูวาล์วนะครับ ตรวจสอบวาล์ว อันนี้เป็นลำเลียงใหญ่นั่นนี่ อ๋อเดี๋ยวจะได้รู้จุดกับเปิ้ลไปด้วยนะครับ เผื่อทำงานทำสวน เกิด ทำแตกหักจะได้เซฟในระดับเบื้องต้นก่อน โอเคครับโอ้แดดร้อนเปรี้ยงๆ อ๋อกำลังดูครับกำลังดู จะได้รู้กับเพื่อนด้วย อ่าไปกาดไปลีครับ โอ้ได้โอกาสดีครับ วันนี้ได้มา ถ่าย เอานี้ด้วยในตัวครับการสร้าง ของอาคาร ศาลาการประเรียนครับ หรือวิหาร ของช่างเพื่อน เดี๋ยวจะเข้าไปดูข้างในนะครับ ว่า ความสำเร็จไปถึงระดับไหนแล้ว ในวันอาทิตย์ ที่ สามนะครับ โอเคโอเค เดี๋ยวขออนุญาตเข้าไปดู ขอผ่านหน่อยเด้อโอ้เหล็ก เหล็กเกรดเอนะนี่ของแต้ของแต้นี่ ดูก็รู้ ว่าของจริง โอ้ขอดูหน่อยนะครับนายช่าง เอาทำไมเหลืออยู่สามคน เพิ่นพักกันเหรอ โอ้สำเร็จไปนะเยอะเลยเนาะ ปอเถอะ โอ้ อีกหน่อยก็เทคานบนแล้วมั้งนี่เนาะ อันนี้เป็นคานล่าง ปาโทษสำเร็จแล้วเนาะ แล้วนายช่างใหญ่ล่ะ พัก อ๋อบริมานี่มาเก็บงานบ่ได้เนาะ มาในส่วนที่ที่โอเคโอ้โอ้โอ้เพิ่นมาในเก็บส่วนรายละเอียดส่วนงานของเปิ้น ขออนุญาตถ่ายในเด้อลุงก็เป็นศรัทธาบ้านเฮานี่แหละ เออเป็นกรรมการเป็นเป็นลูกบ้านเนาะ วันนี้หยุดทำงาน ขออนุญาตถ่ายเอาบอกบุญเปิ้นเนาะ เผื่อคนเปิ้นศรัทธาเปิ้นเห็นโอ้อยากจะทำบุญร่วมด้วยนี่โอนเข้าให้ท่าน เจ้าคณะกรรมการของหมู่บ้านใครไปรู้นี่ เด้อท่านใดเห็นคลิปนี้ อยากจะ สร้างบุญ อนุโมทนาร่วม มีจิตใจเป็น กุศล อยากจะสร้าง สถาน ที่ปฏิบัติธรรมหรือ ศาลาการประเรียนของวัดร่วมกับทางวัด สารพีเชิญได้นะครับ เชิญได้ครับเชิญได้ ข้าพเจ้าขอ เป็นสื่อ กลางในการแจ้งบอกบุญ ดูความคืบหน้าของการ สร้างศาลาการประเรียนนะครับ หากท่านใดมี จิตใจเป็นกุศลได้เห็นคลิปนี้ อยากจะ ร่วม ศรัทธา แสดงเจตนาในการสมทบสร้าง ศาลาการประเรียนก็แจ้งมาทาง คณะกรรมการทางวัดสารพีได้นะครับ ขอร่วมอนุโมทนาสาธุสาธุ ที่ท่านจะมีเจตนาในการร่วมสร้าง ศาลาการประเรียนครั้งนี้ให้สำเร็จลุล่วงเป็นสถานที่ ปฏิบัติธรรมให้ลูกหลานต่อไปครับ